เป็นไง เรื่องของฉันน่ากลัวปะ
เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
งั้นๆว่ะ
อ้าวแล้วมีเรื่องอะไรน่ากลัวกว่านี้ล่ะ
มีดิ พวกแกเคยเห็นบ้านร้างหลังมอปะ
เคยดิ
นั่นแหละ ฉันเคยได้ยินมาว่า มีคนแถวนั้นน่ะ เคยได้ยินเสียงแบบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อยู่ตรงบ้านหลังนั้น และที่ทำให้ฉันเชื่อกว่านี้นะ เมื่อ2-3 วันก่อนอ่ะ เพื่อนมาเล่าให้ฉันฟังว่า เคยเห็นคนอ่ะ ยืนอยู่ในบ้านร้าง แล้วก็กวักมือ ทั้งที่บ้านนั้นมันเป็นบ้านร้างเว้ย
เหรอ
โคตรน่ากลัวเลยว่ะ
งั้นเราลองไปสูจน์กันไหม
ไปไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ไปกลัว
เอา
แหมสองเสียงมากกว่าหนึ่งเสียง
ไม่ไปได้ไหม
ไป
ไป นี่แหละพูดถึงอ่ะ ดูดิขนลุกว่ะ
เฮ้ยกลับคือแก
เฮ้ย มาถึงขนาดนี้แล้ว ไป น้องจิวดม
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
แกนั่นแหละไป
ก็ได้วะ โหดูบรรยากาศดิ มีแต่หลุมแต่บ่อ โอ้ บ้านเก่าๆเลย โอ้ ดูดิ
โคตร โคตรพังเลยอ่ะ
มีอะไรปะเนี่ย เสียงมันมาจากตรงไหนวะ หืม น่ากลัวว่ะ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ อยู่ก็อยู่ เดี๋ยวก่อนละ แกเห็นเหมือนฉันไหมเมื่อกี้ โคตรน่ากลัวเลย
เออดิ มันโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
แต่เขาเหมือนคนมากเลยนะเว้ย
คนบ้าอะไรมันจะไปอยู่บ้านหลังนั้น เฮ้ย มันมาแล้ว
ຊ່ອຍຂ້ອຍແດ່ ຂ້ອຍຢາກສູບຢາບ້າ.
เฮ้ย
อุ้ยวิ่งเกือบตายเลย
อุ้ยแต่ว่ามันเป็นแต่ขนลุกอีหลีเด้อว่ะ
เออ เออว่าแต่อุดมกับโสไปไหนอะ
เออ
โอ้ยสองคนนั้นน่ะเหรอจับไข้หัวโกนไปแล้ว เฮ้ยแต่แก
โอ้ย
แต่เขาโคตรไม่เหมือนผีเลยนะเว้ยเหมือนคนติดยาบ้ามากกว่า
แล้วคนติดยาบ้ามันเป็นจั่งใดวะมันปานนั้นเลยติ
โหยาบ้ามันน่ากลัวมากเลยนะ มันมีตั้งหลายประเภทแน่ ยาเสพติดมีทั้งหมด 5 ประเภท เดี๋ยวจะบอกให้ฟังสักนิดหนึ่ง ประเภทที่ 1 ยาเสพติดร้ายแรง เช่น เฮโรอีน ประเภทที่ 2 ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เช่น ฝิ่น ประเภทที่ 3 ยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยา ที่จะมียาเสพติดประเภทที่ 2 ผสมอยู่ ประเภทที่ 4 คือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตสารเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 และ 2 ก็คืออาเซติกแอนไซไดด์หรืออาเซติกคลอไรด์ประเภทที่ 5 ยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้เข้าอยู่ในประเภทที่ 1 ถึงประเภทที่ 4 เช่น กัญชา แล้วก็กระท่อม เรื่องเนี้ยมันมีเงื่อนงำ เราไปพิสูจน์กันไหม
ไปดิ
ไปดิ
ไปได้ไหม
นี่นั่นแหละบ้านฉันพูดถึงอะเนี่ยเหรอ
มันโคตรเป็นตาย้านเลยเด้สิขึ้นไปอีหลีบ่
เฮ้ย เราต้องไปดูกัน
เอาอีหลีติ
ไป อืม
นี่อะไรอ่ะ
นั่นไงฉันว่าแล้ว
อุ้ยแบบเนี้ยเราต้องโทรแจ้งปปสนะ มีโทรศัพท์ปะ
มาสิ
เราไม่มีเงินโทรศัพท์อะ
นี่ดิ
เออ
นี่เร็วๆฟ้าวโทรเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใช่ปปสไหมคะ คือหนูพบคนเสพยานะคะ คือแบบอยากให้มาตรวจสอบดูอะค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าก็พี่ไม่เคยที่จะปล่อยโอมดาวมีสมุนไพรทำไมได้เล่นยาว
ค่ะค่ะ
เฮ้ยเขาเป็นอีหยังอ่ะเฮ้ยไปเบิ่งละแม่
โทษของการเสพยาเสพติดเป็นอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพทั้งกายและใจ รวมถึงส่งผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สิน และสังคม ผลเสียของการเสพยาเสพติดจะทำให้เกิดอาการประสาทหลอน หวาดระแวง คิดเพ้อฝัน อาจก่อให้เกิดความรุนแรงทั้งตนเองและผู้อื่น เรามักจะพบเห็นข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดในชีวิตประจำวันอยู่บ่อยครั้ง เช่น ข่าวคลั่งยาตีแม่ คลั่งยามีดไล่แทงชาวบ้าน กู้เงินเสพยาบ้า ไม่เมาบอกตำรวจสงสัยคนขายผสมสูตรไม่ดี
ประเทศไทยปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด